สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้เสียงยี้ประยุทธ์ดังกระหึ่มทั่วประเทศ จี้ประยุทธ์รีบยุบสภา ลั่น ควรจะอยู่ไม่เกินสิงหา หกห้า ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้เปิดเผยผลสำรวจของประชาชน เรื่องพลเอกประยุทธ์กับ สาม ประเด็นทางการเมือง ทำการสำรวจระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด ตุลาคม ปี หกสี่ หนึ่ง ถามความเห็นต่อกรณี ความไม่ชัดเจนของรัฐธรรมนูญเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีไม่เกิน แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพบว่าส่วนใหญ่ สี่สิบจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่านายกควรประกาศว่า แปด ปี คืออยู่ในตำแหน่งไม่เกินสิงหาคมปี หกห้า รองลงมา สามสิบแปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่านายก ควรส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความโดยเร็ว และ สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่านายกควรอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร สอง ถามความคิดเห็นของประชาชนต่อกระแสการยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่พบว่าส่วนใหญ่ สี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าควรประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรโดยเร็ว รองลงมา สามสิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าควรประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร หลังจากกฎหมายการเลือกตั้งได้รับการแก้ไขให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่ต้องยุบสภาผู้แทนราษฎร อยู่ยาวไปเลยให้ครบเทอม สี่ ปี และ ห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าควรประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร ก่อนการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในปีหน้า และ สาม ถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อการปรับคณะรัฐมนตรีพบว่าส่วนใหญ่ ห้าสิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าควรมีการปรับครม.ครั้งใหญ่ รองลงมา สิบแปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่ควรมีการปรับครม. สิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าควรมีการปรับครม.โดยเอาคนนอกเข้ามาแทน สอง ตำแหน่งในโควต้าพรรคพลังประชารัฐ และ สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าควรมีการปรับครม.เฉพาะในส่วน สอง ตำแหน่งของพรรคพลังประชารัฐ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ได้เลย ที่ทางที่จะบริหารประเทศให้เจริญไปกว่าที่เป็นอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้เลย แปด ปีที่ทำลายประเทศของประยุทธ์ กรรมนั้นจะคืนสนองเหมือนพวกสามทรราช มันไม่สนใจหรอก เพราะอำนาจและเงินมันหอมหวานกว่าคนที่อย่างมันจะใส่ใจ สลิ่มมันชอบอยู่อย่างนี้แหละครับ มันไม่สนใจโพลหรอกครับ มันแคร์ความรู้สึกประชาชนที่ไหนล่ะ ลูกหลานออกมาเรียกร้องเขาไม่ได้มาขอเงิน มันก็บังคับใช้กฎหมายกับเขา งานนี้ประยุทธ์โดนเละ คนรุ่นใหม่ซัดระบอบประยุทธ์ทำลายอนาคตเยาวชน เพื่อไทยฟาดบิ๊กตู่ อยู่ต่อประเทศล่มสลายแน่ โดยเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา สี่แยกคอกวัว การอภิปรายคนรุ่นใหม่ทวงคืนอนาคต โดยนายเมธามาศขาว เลขาธิการ คณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา สามห้า นายนันทพงษ์ปานมาศ เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย นายณัฐพัฒน์ อักฮาด ญาติผู้เสียหายในเหตุการณ์พฤษภา ห้าสาม สิบเอกณรงค์ชัย อินทรกวีหรือหมู่อาม ผู้เปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชันในกองทัพบก นายธนเดชศรีสงคราม หรือม่อนอาชีวะ แกนนำอาชีวะและสมาชิกไทยไม่ทน โดยนายเมธาได้กล่าวว่าน่าดีใจที่คนหนุ่มสาวลุกขึ้นมาเรียกร้องอนาคตของเขา สิบ กว่าปีที่ผ่านมา คนรุ่นใหม่ถูกคอร์รัปชัน อนาคต บ้านเมืองถอยหลังเข้าคลอง จากการใช้อำนาจ เรามีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์และพวกสวมาจากการแต่งตั้ง ทำให้ตลอด เจ็ด ปีหลังนี้ ระบอบประยุทธ์ที่มีนายพลสามคน เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังอำนาจ ขโมยอนาคตของคนรุ่นใหม่ไปอย่างน่าเสียดาย เพราะวิสัยทัศน์ ความคิด และยุทธศาสตร์ที่ท่านบัญญัติขึ้นมาไม่สอดรับกับคนหนุ่มสาวที่รู้เท่าทันสังคม ปัญหาและต้องการมีส่วนร่วมทางการเมือง เลขาครป.กล่าวว่า ถ้าไม่มี เจ็ด ปีที่ถูกคอร์รัปชันอนาคต ตนคิดว่าสังคมไทยคงก้าวหน้ามากกว่านี้ เยาวชนคนหนุ่มสาวคงมีโอกาสทางสังคม การเมืองและเศรษฐกิจมากกว่านี้ เราคงไม่มีความขัดแย้งบานปลายไปสู่ความรุนแรง และการใช้กระบวนการยุติธรรม เป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจปัจจุบัน จนบ้านเมืองเกิดความแตกแยก และพลเอกประยุทธ์ก็เคยพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า ตนเองเข้ามาเพื่อต้องการแก้ไขความขัดแย้ง แต่ปัจจุบันชัดเจนว่าเข้ามาสร้างความขัดแย้งในหมู่ประชาชนเสียเอง สร้างความแตกแยก โดยใช้ทุกสถาบัน องค์กร และอำนาจรัฐเป็นเครื่องมือ ดังนั้นปรากฏการณ์คนหนุ่มสาวที่ออกมามากมายในเวลานี้ถือเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญที่เป็นคำตอบของพลังทางสังคม ต้องฝากไปกับคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จับกับเพื่อนสร้างสังคมที่มีประชาธิปไตยที่เบ่งบานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นายเมธากล่าวอีกว่าตราบใดที่พลเอกประยุทธ์และพวกยังไม่ลงจากอำนาจ และล่าสุดบอกว่าจะอยู่ต่ออีกห้าปี ท่านกำลังฉ้อฉลรัฐธรรมนูญและเจตจำนงทางการเมืองของท่าน พวกเราคิดว่าหมดเวลาการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์แล้ว เพราะท่านไม่สามารถที่จะทำผิดรัฐธรรมนูญที่ท่านสร้างขึ้นมาได้ เพราะในเดือนสิงหาคมปีหน้าก็จะครบ แปด ปีที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นในอนาคตการเมืองไทยไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นหมุดหมายที่สามารถที่จะเป็นบุคคลที่เป็นตัวแทนของสังคมไทยได้เลย ในขณะที่นางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย เปิดเผยถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวว่าไม่น่าจะเปิดได้ เพราะประชาชนทั้งประเทศโดยเฉพาะที่เชียงใหม่ ประชาชนยังได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไม่ถึงร้อยละเจ็ดสิบ ตามที่รัฐบาลประกาศ ดังนั้นการประกาศของรัฐบาลจึงเป็นการประกาศแบบขอไปที เอาตัวรอดไปวันๆ ไม่เคยทำได้จริงเลย ภาพรวมเศรษฐกิจในเชียงใหม่ซบเซามาก ทั้งนี้เศรษฐกิจเชียงใหม่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก โดย สอง ปีที่ผ่านมาทั้งปัญหาหมอกพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า มาจนถึงปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภาพรวมเศรษฐกิจเชียงใหม่ไม่ต่างจากเมืองร้าง ธุรกิจทั้งโรงแรม เกสต์เฮาส์ ร้านค้า ร้านอาหาร ปิดกิจการเป็นจำนวนมาก ตลาดวโรรส ตลาดขายสินค้าขนาดใหญ่ ที่ขายสินค้าพื้นเมือง ปัจจุบัน พ่อค้าแม่ค้าก็ท้อ เพราะมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติ หายไปทั้งหมด จากเดิมเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวปีละเกือบ สิบ ล้านคน แต่ สอง ปีที่ผ่านมา เหลือนักท่องเที่ยวไม่ถึงร้อยละสิบ เป็นไปไม่ได้ที่เชียงใหม่จะเปิดการท่องเที่ยวได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ นางสาวทัศนีกล่าวด้วยว่าการที่พลเอกประยุทธ์จะเปิดการท่องเที่ยวสำคัญที่สุดรัฐบาลต้องระดมฉีดวัคซีนให้ประชาชนให้มากที่สุด หากทำไม่ได้ต้องเปิดเสรีให้มีการนำเข้าวัคซีนทางเลือกให้มากที่สุด รัฐบาลไม่ควรผูกขาดวัคซีนเพื่อสร้างผลงาน รัฐบาลต้องไม่เอาชีวิตประชาชนมาสร้างผลงานทางการเมือง รัฐบาลกู้เงินมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ทำไม่ได้ แก้ปัญหาโควิดก็ทำไม่ได้ ใช้งบประมาณไม่เกิดประโยชน์ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องทำมากที่สุดก็คือการสร้างงานไม่ใช่ทำลาย พลเอกประยุทธ์ต้องหัดฟังคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียว ประเทศจะล้มละลายในมือพลเอกประยุทธ์ ถ้าคิดเป็นอย่าไปฟังคำเยินยอจากคนรอบข้าง พลเอกประยุทธ์ต้องยอมรับว่าไม่ไหวแล้ว หากดันทุรังอยู่ต่ออีกสี่ปี ประเทศล่มสลายแน่ นางสาวทัศนีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน โพสต์ทูเดย์ และคมชัดลึก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี